สวัสดีค่ะผู้ฟังสถานีวิทยุใจเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาต้อนรับเข้าสู่รายการจิตอาสาพัฒนาค่ะ ซึ่งในวันนี้จะเจอกันทุกๆวันพฤหัสบดี 13 นาฬิกาจนถึงเวลา 14 นาฬิกาค่ะ จิตอาสาพัฒนาในวันนี้จะนำเรื่องราวในส่วนของโครงการส่วนพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นั่นก็คือโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ตามพระราชดำริค่ะสำหรับโครงการสร้างป่าสร้างรายได้เป็นโครงการฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารในลักษณะผสมผสาน กิจกรรมการปลูกป่าเป็นไม้ประธานและปลูกไม้เศรษฐกิจเป็นพืชควบ เพื่อเพิ่มพูนให้ป่ามีมากยิ่งขึ้นและช่วยชาวบ้านให้มีรายได้จากพืชที่ปลูกควบคู่กันไปและเป็นการบูรณาการหน่วยงานทั้งภาครัฐในพื้นที่ทั้งกรมป่าไม้กรมวิชาการเกษตรกรมพัฒนาที่ดินและกรมส่งเสริมการเกษตรต่างๆมาร่วมด้วยช่วยกันในการดำเนินงานในครั้งนี้ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ตามพระราชดำรินี้ก็เพื่อที่จะฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารเพื่อสร้างรายได้ลดรายจ่ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่เป้าหมายเพื่อที่จะสร้างจิตสำนึกในการดูแลรักษาป่าและสร้างชุมชนให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามในช่วงหน้ากับจิตอาสาพัฒนาค่ะ